หมายเดียวเลย
อยู่นี่
หมายเดียวเลย หมายเดียวเลย
เหยื่อหมังผมด้วย
เออเหยื่อหมัง นี่ครับหมายเดียวเลยครับ
ทำมาเช้า test
อ่
นี่
แล้ว
าเป็นเป็นฝีมือพี่มอสนะครับผมเหยื่อหมังครับ
test test เสร็จแล้วติดเลยกัดมาหนึ่งที
อ่า โอ้ยอุ้ยหลดทีครับ นี่ต้องทำอย่างนี้แบบโบราณ
นี่
เฮ้ยยุคเก้าสูงต้องทำอย่างนี้กัน เอา
ไปครับ
หมูใส่
เฮ้ยโดนโอ้โหย โอ้ย
ไอ้เชี่ยเร็วเร็วช่วยดิ
เฮ้ยเฮ้ยไปช่วยนั้นเถอะ
จับปะจับปะ เอาก่อนสองมือนะ เร็วเร็วจับสองมือดิ เร็วช่วยช่วยก่อนเร็ว
นนท์มึง มึงจับปลาอยู่ไหมเนี่ย
เอาปลาเอาปลาขึ้นไปก่อนเอาปลาขึ้นไปก่อน
ฮ่าฮ่าช็อตเด็ดนะครับนะนะ ฮ่า ฮ่าดูตัวที่สองเข้ามาแล้วนะครับ
หักเลยอีกแล้วเฮีย
อืม เดินไปไกลหักแล้ว
ไปหักแล้ว
โอ้ย
ล้มใครเหยียบแน่เลย เพราะไม่ได้หักกับกักนี่หรอก
ผมว่าผมลงไปไปจับตัวไอ้นนท์ไว้
ไปแล้วไกลด้วย โอ้เนี่ยหัก โห
หักแล้ว ได้เบิกคันใหม่อีกแล้ว
โอ้ย
กันข้างหน้าเลยครับนะ
นี่ไงล่ะดูคอกมันเนี่ยผมรู้ว่ารู้ว่าอะไร
อ้าว
คอกมันนั่นแหละ โอ้โหเฮ้ย แล้วแม่งวุบลงไปเลยอ่ะ โอ้มันหลุด หลุดหรือหักวะ หักว่ะ
นะแล้วดูตัวผมไหม ผมลงไฟฟ้าไอ้นนท์แล้วเนี่ย
แล้วมึงดูตัวกูดิ มึงได้ช็อตเด็ดป่ะ
ได้ครับ
ได้
ช็อตที่กูโดนกิ้งไว้นะ
ได้ครับ
อืม เรียบร้อย เต็มคาราเบลไหมครับนั่นนะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
โอ้โห
ใหญ่ครับ ครึ่งโลได้นี่ สองตัวครับผลงานนั่นหนึ่งนะครับ กลับไปติดตามชมผลงานกันต่อไปครับ
ทอดมึนเหมือนเมื่อกี้
เนี่ยครับ
กระจายกันไปตรงนู้นขึ้นไปตรงนู้น เหี้ยหลุดเลย มอนไม่เอาถุงกระสอบไปใส่ให้บ้างวะเนี่ย
ครับ
กระสอบปลาถือไปด้วย
ไปครับ
จะโดนไหมครับวันนี้คุณมิก
ไม่รู้เลยครับ รอชมผลงานดีกว่า
คุณมอสจะได้ไหมครับวันนี้ เจอคอกเหรอ
คอกเมื่อวานไง
ดูคุณมิกนะครับ ต้องเอาไซโลเหมือนที่หว่านแหนะครับ
เดี๋ยวเอาตัวที่หลุดไปเมื่อวานนะครับ
นี่เพื่อพายขึ้นเนี่ย ปลาขึ้นเนี่ย ขึ้นจิบน้ำ
นะครับ เดินหน้าหน่อย
นี่คุณมอสนะครับ ปะ ครับ
โอ้เหี้ย พันปลายหรืออะไร โอ้หนักจิบน้ำไงอ่ะตีถึงนะ ยังไม่มั่นใจอีกแล้ว ไอ้เหยื่อไอ้เหยื่อที่โมแล้วมันน้ำหนักดี อย่างนี้ตีเข้าไปกับบันไลดิไม่ใช่เหยื่อ
กบ กบยางอ่ะ
นี่เอากบยางกบยาง
ได้ยินว่าเหยื่อยางไงฮะ
โอ้โห
หูคุณเป็นไรคุณมิก หาหมอไปผมพาไป จะไปตรวจเหมือนกันหูเป็นไรมั้ย
หูใคร
หูผมอะ
โดนแม่บ้องหูไหวหรอ
ตัวนี้หนักนะ
เออตีได้ก็ตีไป
เฮ้ย อยู่หน้ารถมึงอะ ตัวนั้น
ว่าเก็บสายหน้ารถไปหมดแล้ว
นี่ครับ นี่ไง ตัวโปรดตัวเนี้ย เขาหลุดไปแล้ว
นะ แล้วพอนั้นหนึ่งหาใช้ก็จะบ่นมึง
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยโดนโอ้โหย โอ้ย
ไอ้เชนเร็วเร็วช่วยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยนั้นเถอะ
จับปะจับปะ เอาก่อนของมึงนะ เร็วเร็วจับสองมือดิ เร็วช่วยช่วยก่อนเร็ว
โดยมึงมึง มึงจับปลาอยู่ไหมเนี่ย
เอาปลาเอาปลาขึ้นไปก่อนเอาปลาขึ้นไปก่อน
ฮ่าฮ่าช็อตเด็ดนะครับนะนะ ฮะ ดูตัวที่สองก็มาแล้วนะครับ
หักเลยอีกแล้วเฮีย
อืม เดินไปไกลหักแล้ว
ไปหักแล้ว
โอ้ย
ล้มใครเหยียบแน่เลย เพราะไม่ได้หักกับกักนี่หรอก
ผมว่าผมลงไปไปจับตัวไอ้นนท์ไว้
ไปแล้วไกลด้วย โอ้เนี่ยหัก โห
หักแย่ ได้เบิกคันใหม่อีกแล้ว
โอ้ ย
กันข้างหน้าเลยครับนะ
นี่ไงล่ะดูคอกมันเนี่ยผมรู้ว่ารู้ว่าอะไร
เอ้า
คอกมันนั่นแหละ โอ้โหเฮ้ย แล้วแม่งยุบลงไปเลยอ่ะ โอ้มันหลุด หลุดหรือหักวะ หักว่ะ
นะแล้วดูตัวผมไหม ผมลงไฟฟ้าไอ้นนท์แล้วเนี่ย
แล้วมึงดูตัวกูดิ มึงได้ช็อตเด็ดป่ะ
ได้ครับ
ได้
ช็อตที่กูโดนกิ้งไว้นะ
ได้ครับ
อืม เรียบร้อย เต็มคาราเบลไหมครับนั่นนะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
โอ้โห
ใหญ่ครับ ครึ่งโลได้นี่ สองตัวครับผลงานนั่นหนึ่งนะครับ กลับไปติดตามชมผลงานกันต่อไปครับ
อ่าสวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมมอสเด็กตกปลาบางยาวครับ
ผมมีเด็กตกปลาบางยาวครับ ผมนนท์เด็กตกปลาบางยาวครับ
ครับวันนี้ทำอะไรครับ
จับปลาก้นบ่อครับ
ปลา บ่อครับ
อ่าวันนี้นะครับผมได้ความอนุเคราะห์จาก ดุกนะครับผมลังดุกนะครับหมูซิ่งของตลาดบางบ่อนะครับให้มาลุยกันจับปลาก้นบ่อให้เขานะครับผมไปดูครับความสนุกจะเป็นยังไงติดตามรับชมนะครับไปเด็กๆลุย
ลุย เดินไปพายนู่นเลย
นี่ เฮ้ย
น้าลงด้วยเหรอครับ
แล้วเหลือแล้วครับ กล้องมาก่อน เครื่องแบตแบต